สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้มาพูดถึงตาดีในประเทศคนตาบอด ทำไมคนที่เห็นต่าง ถึงถูกรังเกียจกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทางผู้เขียนเนี่ย เขาก็พยายามอ้างอิงถึงนะครับ ก็คือเล่มนี้เนาะ The Outside นะครับ คราวนี้เนี่ยคนที่เขียนนะครับก็คือโคลินวิลสันเนี่ย เขาก็จะพยายามอธิบายนะครับว่า ไอ งานเขียนที่พูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มุมมองหรือว่าประเด็นที่เขาพยายามจะสื่อเนี่ยคืออะไรนะครับ หนังสือประเทศคนตาบอดนะครับของคอลินวิลสันเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องเล่าหรือว่าบทวิจารณ์ แต่ว่าเป็นการตั้งคำถามและก็เสนอแนวคิด ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ สังคมและก็การมองเห็น ทั้งทางกายภาพและก็เชิงอุดมคติหรือว่าปรัชญานะครับ แม้ว่าชื่อเนี่ยจะคล้ายกับเรื่องสั้นของ H.G. Wells แต่ว่าของเวลสันเนี่ย จะเป็นงานเขียนเชิงปรัชญาและก็วิจารณ์สังคม ซึ่งมักจะสะท้อนแนวคิด X ซึ่งเขาเนี่ยสนใจอย่างมากนะครับ ประเด็นสำคัญในหนังสือประเทศคนตาบอดของคอลินวิลสันเนี่ยก็คือการตั้งคำถามต่อมาตรฐานของสังคม วิลสันพูดถึงการที่สังคมเนี่ยมักจะหลับหูหลับตาเชื่อตามๆกันนะครับ โดยที่ไม่ตั้งคำถาม เหมือนกับคนตาบอด ที่ใช้ชีวิต โดยไม่รู้ว่ามีการมองเห็นอยู่ เปรียบเทียบกับผู้ที่ตื่นรู้ หรือว่าเห็นต่างกับคนทั่วไปว่าเป็นเหมือนคนตาดี ในประเทศของคนตาบอด ซึ่งไม่ได้รับการยอมรับนะครับ แต่กลับถูกมองว่าแปลก หรือว่าผิดปกติ แนวคิดเรื่องความเป็นมนุษย์เต็มศักยภาพ วิลสันเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นะครับใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริง เพราะว่าถูก กดด้วยระบบความคิด แล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็ความกลัวนะฮะการมองเห็นเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ของ การรู้เท่าทันตัวเอง แล้วก็ การใช้ศักยภาพ ภายในให้ถึงที่สุดนะครับ การวิจารณ์วัตถุนิยมและก็ความเชื่อ ถึงความตื้นเขินของยุคสมัย วิลสันเนี่ยเห็นว่าสังคมสมัยใหม่เนี่ยหมกมุ่นอยู่กับความสำเร็จภายนอกนะครับ โดยละเลยความลึกซึ้ง ในจิตวิญญาณ เขาวิเคราะห์ ว่าความว่างเปล่าและอาการเบื่อหน่าย เป็นอาการทางวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่นะฮะถ้าในยุคสมัยนี้ก็คงจะเรียกว่าเบิร์นเอาท์นะ แล้วก็บุคคลผู้แสวงหา ตัวละครหลักในเรื่อง ที่หนังสือก็พูดถึงเนี่ยผู้มองเห็นนะฮะที่เปรียบเสมือน outsider หรือว่าคนนอก ซึ่งวิลสันเนี่ยก็มองว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการเปลี่ยน จะบอกว่าเปลี่ยนแปลงโลกได้ไหม แต่ว่าก็ต้องต่อสู้กับความเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็แรงต้านจากฝูงชน สรุปครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย คือการวิพากษ์โลกของคนที่ ไม่ยอมเห็น และก็เสนอว่ามนุษย์เนี่ยควรพยายามมองเห็นความหมายที่ ลึกกว่าความจริง ที่เป็นลักษณะของพื้นผิว ผ่านการตื่นรู้ทางปรัชญาและก็จิตวิญญาณนะครับ คราวนี้ เราลองตั้งคำถามกับตัวเองสักนิดหนึ่งว่าเคยรู้สึกไหมว่าเราเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็นนะครับ แต่ก็พอพูดออกไปเนี่ยกลับถูกทำให้เงียบ ถูกมองว่าแปลก หรือว่า คิดมากไปเอง คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนผิด คุณแค่เป็นคนที่ มีสายตาที่ดีนะครับ ในประเทศของคนตาบอดก็เท่านั้น ประเทศคนตาบอดของคอลินวิลสันเนี่ยไม่ใช่นิยายแฟนตาซีนะฮะแต่ว่าเป็นหนังสือที่พูดถึง คนในสังคมที่ยอมรับว่าโลกเนี่ย ที่มันเป็นอยู่เนี่ย เชื่อในสิ่งที่ถูกสอนมา แล้วก็ไม่เคยตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว แต่ถ้าใคร เริ่มมองเห็น บางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น แทนที่จะได้รับคำชื่นชมนะกลับถูกมองว่าบ้าเพี้ยน หรือว่าต่อต้านสังคม อีก ประเด็นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ยกมา 3 ประเด็นแล้วกันเนาะ ที่อยากจะพยายามเล่าให้เพื่อนได้ฟังในวันนี้นะหนึ่งก็คือโลกของคนที่ไม่อยากตื่นครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยหลีกเลี่ยงการตั้งคำถาม เพราะว่ามันเหนื่อยนะ พอตั้งคำถามแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาคำตอบจากไหนนะครับ พอ หาคำตอบแล้วก็ได้คำตอบก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลยนี่หว่าถ้างั้นก็จะไม่รู้จะตั้งคำถามไปทำไม คนส่วนใหญ่จึงหลีกเลี่ยงการตั้งคำถามเพราะว่ามันเหนื่อย มันทำให้ชีวิตยุ่งยาก พวกเขาจึงเลือกที่จะ ทำตัวให้เหมือนคนตาบอดอย่างมีความสุขนะมากกว่าจะเจ็บปวด เพราะว่ามองเห็นอะไรบางอย่างที่ อันนี้คือความจริงนะ สองก็คือผู้มองเห็นคือผู้ถูกขับไส วิลสันเล่าว่าคนที่ เริ่มตื่นรู้เนี่ยก็จะกลายเป็นคนนอกนะ พวกเขาถูกมองว่าเป็นภัยต่อระบบ เป็นตัวประหลาดที่ถูก กีดกันออกไปนะสมควรแล้วที่ถูกกีดกันออกไป 3. มนุษย์มีศักยภาพมากกว่าที่คิด วิลสันเชื่อว่า เราแต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพมหาศาลซ่อนอยู่นะฮะแต่ว่าระบบวัฒนธรรมและก็ความกลัวเนี่ยกดให้เราอยู่ในความตื้นเขิน เหมือนมีตาแต่ถูกสอนให้หลับตาไว้นะ เราอาจจะตั้งคำถามกับการศึกษากับอำนาจกับระบบแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะเงียบเนาะเพราะว่ากลัวที่จะไม่มีที่ยืนใช่ไหม กลัวที่จะเป็นคนแปลกในประเทศของคนตาบอดแต่ว่าบางทีเนี่ย โลกอาจจะต้องการแค่คนแปลกเหล่านี้ เพื่อเป็นดวงตาให้กับคนที่ ไม่กล้ามองเห็นนะ คราวนี้ แนวคิดหนึ่งที่ผมเพิ่งพูดไปก็คือ exit ใช่ไหม exit มันคือแนวคิด เชิงปรัชญาที่มุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์ของปัจเจกบุคคลนะ ในโลกที่ไม่มีความหมายตายตัว โดยเน้นว่าชีวิต มีความหมายได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างมันขึ้นมาเอง โลกไม่มีความหมายโดยตัวของมันเอง คนเราต้องสร้างความหมายให้ชีวิตของตัวเอง แนวคิดหลักของเอ็กซิเลียมนะครับ หนึ่งก็คืออิสรภาพแล้วก็ความรับผิดชอบ มนุษย์มีอิสระในการเลือกและก็กำหนดชีวิตของตัวเอง แต่ สิ่งที่มาพร้อมกับอิสระนั้นก็คือความรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะครับต่อการกระทำและก็ผลลัพธ์ในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเรายังไม่มีโควิดใช่ไหมเราก็ไปทำงานในออฟฟิศไปทำงานในที่ทำงานไปทำงานในบริษัทปกติ แต่ว่าเมื่อเกิดโควิดขึ้นนะ แล้วเราก็อยากจะอยู่บ้านนะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราต้อง อาศัย ค่าไฟใช่ไหม จากบริษัทเนาะหรืออาจจะเป็นออฟฟิศนะ ซึ่งทางบริษัทก็จะเป็นคนจ่ายนะฮะ ทั้งค่าไฟทั้งอะไรต่างๆเนาะ อาหารกลางวันบางบริษัทก็อาจจะมีงบประมาณนะในการดูแล แต่กลับกันเมื่อเราทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ทั้งต้นทุนในการจ่ายค่าไฟในการทำงานของเรามันก็จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าแน่นอนความสุขที่มันไม่ต้องออกไปเผชิญกับ รถติดนะฮะไม่ต้องออกไปตากแดดตากลมตากฝนไม่ต้องเดินทาง แต่ว่าสิ่งที่มันต้องแลกมาก็คือค่าใช้จ่ายภายในบ้านที่มันสูงขึ้น เพราะว่าคุณ อยู่บ้านนะคุณต้องทำงานที่บ้านแล้ว 2ก็คือชีวิต คือความว่างเปล่าที่ต้องเติมเต็มเองนะ ไม่มีพระเจ้าหรือว่ากฎเกณฑ์ใดที่บอกว่าชีวิตที่ดีคืออะไร เราต้องเผชิญกับความว่างเปล่า และก็ค้นหาหรือว่าสร้างความหมายด้วยตัวเอง 3. ความกลัวและก็ความวิตก เมื่อมนุษย์ตระหนักว่าโลกไม่มีความหมายแน่นอน เขามักเผชิญกับความวิตกความกลัว และก็ความโดดเดี่ยวทางจิตวิญญาณ แต่นี่แหละคือช่วงเวลาที่มนุษย์ตื่นรู้ และก็เริ่มต้น สร้างชีวิตของตนเองนะครับ 4 ครับ ต่อต้านการอยู่ไปวันๆหรือว่าเชื่อ โดยที่ไม่ต้องตั้งคำถาม การต่อต้านเนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่ เป็นการยอมรับว่าชีวิตแบบอัตโนมัติ เช่นการทำงานนอนกินแล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ย มันเชิญชวนให้เราเนี่ยตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเนี่ยทำอยู่ และก็กล้าที่จะทำสิ่งที่มีความหมายจริงๆสำหรับตัวเรา นักปรัชญาแนวคิดแบบ Exit นะ ก็จะมีคนที่ ทั้งวางรากฐานแนวคิดเรื่องเสรีภาพและก็ศรัทธา มีคนที่ประกาศว่าพระเจ้าตายแล้วและมนุษย์ก็ต้องสร้างค่านิยมใหม่ มีทั้งคนที่บอกว่ามนุษย์ถูกกำหนดให้เป็นอิสระ มีทั้งคนบอกว่าเสนอแนวคิดเรื่องความไร้สาระของชีวิต และก็การใช้ชีวิตท่ามกลางความว่างเปล่าอย่างกล้าหาญ หนังสือเล่มนี้เนี่ยแฝงแนวคิดของ Exit อย่างชัดเจนนะโดยที่จะสื่อให้เห็นว่าการมองเห็นคือการตระหนักถึงความไร้สาระของโลก และก็พยายามสร้างความหมายท่ามกลางสังคมที่ปฏิเสธการตั้งคำถาม เนาะ สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะมันก็คือสิ่งที่มีคนที่เขาคิดมาก่อน นะ คราวนี้ เรามาดูกันว่ามีใครบ้างเนาะ ที่ผมเล่าไปตะกี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอ แปลเป็นภาษาไทยสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อ ความเข้าใจง่ายๆนะครับ นักปรัชญาแนว Exit คนสำคัญนะ ที่ผมเพิ่งเล่าไปตะกี้ เนาะทั้ง4แนวคิดเลยนะ คนที่1เดี๋ยวผมขอชื่อ นักปรัชญาภาษาไทยหน่อยนะ นักปรัชญา เป็นภาษาไทย โอเคเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ คนแรกครับเซอร์เรนเขาบอกว่าการวางรากฐานแนวคิด Exit เนี่ยนะฮะ เขาจะเน้นไปที่เรื่องของเสรีภาพภายในแล้วก็ศรัทธาเขาเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ความสงสัยแล้วก็ความโดดเดี่ยวนะเพื่อที่จะเลือก ทางศรัทธาด้วยตัวเองไม่ใช่เพราะสังคมหรือว่าศาสนาเนี่ยบอกให้เชื่อนะฮะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นคิดที่อยู่ข้างในเนาะแล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะ คนที่สองครับก็คือฟรีดริช นิเชอร์นะ เขาไม่ได้หมายถึงพระเจ้าจริงๆที่ตายนะแต่ว่าหมายถึงค่านิยมดั้งเดิมทางศาสนา ไม่สามารถที่จะตอบคำถามชีวิต ในยุคใหม่ได้อีกต่อไป มนุษย์จึงต้องสร้างค่านิยมใหม่ด้วยตัวเองนะและก็มีชีวิตอย่างเหนือมนุษย์ คนที่3ครับ ชองปอชา มนุษย์เนี่ย ถูกกำหนดให้เป็นอิสระหมายความว่ามนุษย์ไม่มีธรรมชาติหรือว่าจุดหมายที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า เรามีอิสระภาพนะที่จะเลือกและก็ต้องรับผิดชอบกับชีวิต ของเราเอง อย่างสิ้นเชิง และสุดท้ายครับก็คือ อัลเบิร์ต กามูนะครับ อัลเบิร์ตกามูเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นนักปรัชญาเอ็กซิส ตรงๆแต่ก็เสนอแนวคิดที่ใกล้เคียงกันเช่นชีวิตคือความไร้สาระ เราต้องเผชิญกับโลกที่ไม่ตอบสนองต่อคำถามเราแต่เรายังเชื่อว่าเรายังสามารถมีชีวิตอย่างกล้าหาญและก็มีศักดิ์ศรีแม้รู้ว่าชีวิตเนี่ยไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ นักคิดเหล่านี้เนี่ยอย่าง เซเรน เกียคากอนะ เซเรนเกียเคอร์กอต้องพูดออกเสียงอย่างนี้ว่าเขาเป็นนักปราชญ์ชาวเดนมาร์กนะครับผู้วางรากฐานของแนวคิดเอ็กซิสเลียบ ส่วนที่2ก็คือเฟรดริช นิเชอร์นะนักปราชญ์ชาวเยอรมันผู้เสนอแนวคิด เรื่องของพระเจ้าตายแล้ว และก็การสร้างค่านิยมใหม่3ก็คือ ชองปอชาว นักปรัชญาชาวฝรั่งเศส ผู้เชื่อในอิสรภาพและก็ความรับผิดชอบของมนุษย์ แล้วก็คนที่4ก็คืออันแบร์กามูนะ นักเขียนและก็นักปราชญ์ชาวฝรั่งเศส อัลจีเรีย ผู้เสนอแนวคิดเรื่องชีวิตที่ไร้ความหมายแต่ควรใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญนะครับ นี่ก็คือคนที่เขาคิดมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเจอใน ชีวิตปัจจุบันนี้นะครับมัน ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่เลยถ้าจะมีคนหนึ่งที่ ยกมือขึ้นมาแล้วก็ตั้งคำถามนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราทำไปทำไมนะครับเพราะว่าหลักคิดแบบนี้เนี่ย มีคนที่คิดมาก่อนเราแล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้า เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันคืออะไรกันนะครับแล้วเราสามารถตอบคำถามตัวเองได้ แล้วก็ยอมรับว่าชีวิตเรา มันก็ควรจะเดินไปแบบนี้แหละ นะฮะ ถ้าคุณรู้จักแล้วก็เข้าใจตัวเอง สิ่งที่คุณตั้งคำถาม ตัวคุณก็จะกลายเป็นผู้ที่ตอบคำถามนั้นได้นะครับโดยที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ ตาดีนะสามารถแยกแยะได้หรือว่า คุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่า ถึงฉันจะตั้งคำถามไปคำตอบที่ฉันได้ มันก็ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการนะฮะก็เลือกที่จะปิดตาต่อไป เนาะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ตั้งคำถามนะครับ แล้วตอบไม่ได้เนาะ เราก็จะ รู้สึกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะตั้งตั้งแต่แรกหรือเปล่านะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตไป เนาะ ก็เท่านั้นเองชีวิตเราก็เท่านี้หรือเปล่าเราไม่ต้องไปสงสัยอะไรให้มากนะครับ ไม่ต้องไป เข้าใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้นะฮะ มันคืออะไรเนาะเพราะฉะนั้น เราก็แค่ ใช้ชีวิตของเรา ไปตามปกตินะครับโดยที่ เลือกที่จะปิดตา เพราะว่าถ้าเกิดตั้งคำถามไป เดี๋ยวก็จะมีคนที่รอ ตอบนะในมุมของเขาซึ่งบางครั้งบางทีเราอาจจะ ไม่ได้อยากจะ รับรู้รับทราบคำตอบนั้นนะครับแต่ว่าลึกๆภายในใจเราก็ตอบตัวเองได้แล้ว เท่านั้นก็น่าจะพอหรือเปล่านะครับ สำหรับ คนตาดีในประเทศคนตาบอดนะฮะทำไมคนที่เห็นต่างถึงถูกรังเกียจ ที่ผมหยิบยกมาพูดคุยกับเพื่อนวันนี้ก็จบไปประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆตอบคำถามตัวเองได้นะครับ ที่เป็นการตอบจากภายในใจจริงๆนะ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วมั้งเนาะไม่ต้องพูดมันออกมาก็ได้นะครับ คำถามบางคำถามถ้า เราถามแบบ เป็นคำถาม ที่ไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองนะฮะ คำตอบที่ได้ มันก็จะเป็นคำตอบชุยๆเนาะแต่ถ้าเราถาม ในลักษณะที่มีการกลั่นกรองมาแล้วนะครับมีการหาข้อมูลมาแล้วคำถามนั้น ก็ย่อม นำพาคำตอบที่ดีมาเสมอนะ โอเคสำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ